ฮะ ครับ สวัสดีครับพี่น้องเข้าสู่ช่องหนุ่มชลคนอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หนุ่มชลก็สิพามาเข้าครัวอีกเหมือนเดิมนะครับ มาเฮ็ด เมนูกับข้าวครับมื้อนี้ พอดีได้ปลาเข็งใหญ่มาครับพี่น้องมาแต่บ้านสงกรานต์ก็ต้มเรียบร้อยแล้วครับ ผมต้มมาเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดหยังเมนูหยังมื้อนี้ก็ไปติดตามกันเลยครับมื้อนี้ครับ ก็สิมี ขั่วพริกขั่วหอมผมขั่วเรียบร้อยแล้วครับก็มีหน่อไม้ เนาะครับเนาะหน่อไม้ผมก็ ส่วนหนึ่งผมก็เอาไปต้มนะครับ เอาไปต้มแล้วก็เสียนมาเรียบร้อยเนาะครับเนาะก็ เอาไปต้มมา เดี๋ยวผม จะพาไป ทำตัวนี้ก่อนครับสองอย่างเนาะครับเนาะไป ตำก่อนครับ มาครับมาเดี๋ยวเรา มาตำพริกก่อนพี่น้องเลย ครับตำพริกก่อน พริกกับหอมผมก็คั่วใส่กันมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขออนุญาตตำพริกก่อนจะข้าวเลยครับเด้อ <coughs> เอา ตำได้แน่นะครับ เดี๋ยวเรามา แกะปลาใส่ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะปลาก่อนเนาะครับเนาะ ครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตำข้าวเนาะครับเนาะ ตำคนจังหน่อยก่อน ครับนี่แกะนัวลงก่อนครับ แกะนัวจังหน่อยเนาะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรา เติมน้ำซุปครับ เติมซุปลงจังหน่อยครับ ครับ เดี๋ยวส่วนหนึ่งผม ครับผมได้ตักไว้ครับตักไว้เฮ็ดน้ำพริกเนาะเอาไว้ กินกับผักลวกเนาะก็ ส่วนนี้ก็จะเป็น อีกส่วนหนึ่งครับ ตัวนี้พริกผมตำไว้หลายแล้วก็มาลงต่ออีกครับ นี่ครับ ก็สิพามาปรุงซุปหน่อไม้บาด ใส่ลงไปเลยครับหน่อไม้ แป้งนัวครับแป้งนัวก็ใส่ลงไปอีกครับ เพราะเขาย่านมันบ่นัวเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นง่าขัวครับที่ผมขัวเหลือไว้แต่งวดก่อน คนมาเรียบร้อย มาเติมน้ำปลาร้าใส่จักหน่อยครับมันบ่ค่อยนัวปานใดครับ ใส่น้ำปลาร้า จักหน่อยเนาะครับเนาะ ชิมก่อนครับพี่น้องเอ้ย ชิมเบิ่งว่านัวบ่ โอเคครับโอเค นะครับ อันนี้เป็นผักชีต้นหอมครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะเอาไปใส่หนึ่งส่วนหนึ่งเนาะ ผักชีต้นหอม ครับอันนี้ครับ ครับเรียบร้อยครับเอาตัวนี้เอากลับมา <coughs> ใส่ป่นครับส่วนหนึ่งเนาะ ตัวนี้ผักแพรวครับผักแพรวใส่ลงไปเนี่ยนี่ครับใส่ผักแพรวลงไปเลยครับ เอาเรียบร้อยครับผมไปเตรียมผักก่อนครับบานนี้ครับเดี๋ยว เอาครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็จะเป็นน้ำพริกเนาะหรือว่าป่นปลาเข็งนะครับเนาะ ป่นปลาเข็งใหญ่เลยครับเด้อ อันนี้ก็จะเป็นซุปหน่อไม้ครับ ซุปหน่อไม้ ตัวนั้นก็จะเป็นยอด <coughs> ผักตำลึงกับ ยอดบวบเนาะครับเนาะผมไปตลาดผมเห็นผมก็ได้ซื้อมาลวกครับ แตงกินกับแตงกวา มะเขือ แล้วก็เป็นมะเขือพวงเนาะครับเนาะหรือว่ามะแข้ง ผักเก่าก็สิมี ผักกาดไก่เคียครับกับยอดกฐินที่ไปเก็บมาแต่ วันก่อนนี่ครับแล้วก็มี ผักขะเม็กครับที่เหลือกิน งวดก่อนนี่นะครับ ถั่วฝักยาวโอ้ผักหลายครับพี่น้องมื้อนี้มาพี่น้อง กินนำกันครับพี่น้อง สำหรับ คลิปนี้นมมุกชนก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมด้วยครับเด้อขอบคุณทุกซับทุกไลค์ครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้นมมุกชนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับเด้อบ๊ายบายครับบ๊ายบาย